สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้มาตาม ปล่อยผมเงินล้านนะครับ ของน้องน้ำหวาน เป็นมาหอดมาถึงเด้อนะครับอีกทุกท่านสำหรับในวันที่ผ่านมามีคนโชคดีมาเนาะนะครับสำหรับปล่อยผมเงินล้านน้องน้ำหวานนะครับเนาะพี่น้อง วันนี้มาหอดมาถึงนะครับ
อืมน้องยาย
น้องน้ำ น้องน้ำหวานเพิ่น แม่เพิ่นอยู่บ่เนาะอ๋อยายยังอยู่ตัวนี้เนาะ
ยายยังอยู่ น่าจะอยู่
ไปไปครับพี่น้อง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่น้องน้ำหวานอยู่ปะครับ ฮะ ใส่แม่น้ำหวานอยู่ปะครับนี่ เอานี่บ่เอาใส่หมวกกันน็อกจำอะไรตัวนี้แม่ ใส่น้องน้ำหวานอยู่ นอนบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงหันมานหลายบ่ นี่หลายคือมีเงินหลายแท้
ซื้อมัม
ฮะอีหลาอีหลาคือเงินหลายแท้ อ่า ถึก ถึกเลขว่าแม่มาหันแม่
ถือแปดสี่
ฮะ
ถือแปดสี่
ถือแปดสี่
มันออกแปดสามก็มาถือแปดสี่ ฮะ
ยิ้วไปเลย
เอ๊ะ น้องหลาบอกแปดสี่ติก็เลยซื้อแปดสี่
มาแล้ว
ฝันว่าจับไปป้า
โอ้มันตื่นไหมตัวนี้
ฮะ
ฝันว่าจับปลาคอสี่ตู้ก็เลย
อ่าพี่ตะเลขแปดกับ
อืม
ซื้อแต่แปดสี่บ่
เลขเก้ากับเลข
เดี๋ยว
บ่ซื้อขึ้นซื้อลง
ตื่นหัว
ก็เลยบ่ถือจ่อย
สวัสดีจ้า
อามตื่นพอดีนะครับน้องน้ำหวานตื่นพอดีเอา
กำลังตื่นมาใหม่
เมื่อนี้
ทายเบิ่งผม
วันโกนวันพระจะมาส่องอุ้ย เห็นอีกแล้วก็สิเลขแปดที่นี่
เลขแปดคือเก่าแล้ว
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆพี่น้องให้เพิ่นนี่
ใส่
นี่นี่นี่ตัวนี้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 กับตัวนี้
ใส่ สี่เบิ่ง
แล้วก็อยู่หูนี่เอาพี่น้อง
ทางนี้ไงอยู่
จดแล้วแคปไปเลย
อยู่หลังหูนี่
ตัวใดเนาะนี่เนาะ
เอาเอาเบิ่งคักๆอันนี้เลขศูนย์ตรงนี้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามุมนั้นก่อนเอามุมนั้นก่อน เอามุมนั้นก่อนเอามุมนี้ก่อน เอาพี่น้องแคปไปเด้อ
เดี๋ยวเด้อ อันนี้แปด
ฮะ
แปด
ฮะ
ศูนย์
แปดเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหายแล้ว อุ้ยก็อยู่ดีแท้เบิ่งนี่
เป็นยังไงล่ะ
ฮะ
เป็นไง
อยู่หูนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว แคปเด้อพี่น้องครับแคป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 เห็นตัวใดก็ค่อยคอมเมนต์มา
ก็เห็นต่างเนาะ
อืม
แต่ว่าเราเห็นแปด กับศูนย์
อ่ะแม่น้องน้องน้ำหวานเห็นบ่ตอนเพิ่นนอนอยู่น่ะ
เห็นเก้า
เห็นเก้า
ฮะ
เห็นเก้าเห็นเห็นสองเห็นหก
เห็นเก้าเห็นสองเห็นหกอ๋อพี่น้องเห็นซ้ำนี่แหละ เพิ่นเห็นซ้ำนี่เฉยอันอยู่หูเนี่ยเอา ใช่ตัวใดจะว่า
สาม
ฮะ สามที่ไหน อยู่หูอยู่หูอยู่หูนี่ไหม
ซูม
อยู่หูนี่ไหม
มันจะไปเรียนรถ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ให้เบิ่งดีแต่ว่า
เออนอนตื่นไหมเนาะ
บ่ตีเลย
อยู่หูเด้อทุกท่านอยู่หู
มันก็แปดคือเก่าเบิ่งลายนี่ก็แปดตัวนี้
หืม
นี่เบิ่งลายนี่ก็ตัวนี้ก็แปดอยู่คือเก่าตัวนี้ นี่นี่ก็แปด แปดศูนย์
แปด เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกแหละ
ได้ตอนเพิ่นนอนอยู่ได้ถ่ายรูปไว้บ่
ถ่ายไว้
มื้อนี้วันหยังวันโกน
มื้อนี้วัน
พรุ่งนี้วันพระ
มื้อนี้วันพระน้อย
มื้ออื่น เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งทางนี้ก่อนหามีโชคทางนี้ก่อน
เบิ้ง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 ก็จะมีโศกไม่ใช่
โอ้เดี๋ยวเด้อทรงผมให้โชคครับเด้อ
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับนี่แหละปล่อยผมเงินล้านน้องน้ำหวาน ถือทุกงวดนะครับถือทุกงวด มื้อนี้มาส่องให้ มาส่องให้แล้ว
เอา พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเบิ่งเอาเองนำเด้อ
แม่น้องน้ำหวานเห็นเก้า
เก้า หก
สอง
กับสองเด้
เห็นเก้าเห็นหกเห็นสองนะครับ แต่ว่าผมเห็นที่แรก
อ๋อเห็น
เห็นที่แรกเห็นเป็นเลขแปดแล้วเฮาเนาะ
แปดนั่นละนี่นี่มันก็ยังเป็นแปดอยู่คือเก่าอยู่นี่
แปดที่ก็
อืม
แปดข้อมออยู่โอ้นั่นตีเอาเดี๋ยวทำบ่
โอ้เส
เป็นถ่ายไว้ตอนเพิ่นนอนบ่ครับ
เดี๋ยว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 ซูมมันก่อน
อืม
เก้าอีหลี
หืม
เก้า
มีสองมีเก้ามีหก
มีเก้ามีหกมีสองบ่
สอง สองตัวนี้บ่
แม่นต้นหลัง
หก
แล้วหนูสิตีลังกาให้เบิ่ง
หกเก้าสองเอาเพิ่นตีลังกาให้เบิ่ง
เอาผู้ใดโทรมา
หกเก้าสอง
สามตัวไปจับเลี้ยงกันเอาอีกเทียนึงเนาะ โอ้เบิ่งตา ให้ดูตาหน่อยนะดูแต่ทรงผมมานานแล้ว ตามองกล้องโอ้ ไม่ยิ้มเลยวันนี้
ทั้งพุ่นเด้ทั้งพุ่นมีบ่หรือว่ามีขึ้นข้างเดียว
บอกครั้งนี้
ขึ้นข้างเดียวบ่ครับ
ครั้งนี้จะเป็นเรียบเรียบนี่จะเป็นเรียบเรียบครั้งนี้มีแต่ผมแม่แล้วนี่ เจ๊กเรียกอย่างบูนี่พันกันลงผมอยู่เอา
นี่
เอา
มันเป็นตัวเลยแล้ว
มันเงาเงากระจก
มันมันเงากระจกมันไทยต้องหา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออติ้งอย่าติ้ง
เอา
หาให้ได้มุมเออนี่เอาให้พี่น้องเบิ่งนี่ซูม
อันนี้ถ่ายไว้ตอนเพิ่นนอนมาครับ
จ้ะ
ก็เห็นหกนะเนาะเห็นแต่หก
หก นี่ลงมานี่ก็หก
ทำหมุนลงก็เป็นเก้า
แม่น หกเก้าแล้วก็สองว่าที่เพิ่นว่า
ได้ป่ะทีนี้
อ๋ออันนี้
เลขสอง
บนหัวกับข้างหูมื้อนี้
มื้อนี้เบิ่งหัว
สองเด้ง
เบิ่งหัวกับข้างหู
มื้อนี้เบิ่งหัวกับข้างหู ทางนี้สองเด้อนี่ครับ
ตอนนี้สอง
สองสอง ถ่ายไว้มื้อนี้มันบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
ตอนเพิ่นหลับ ตอนเพิ่นหลับนะครับเด้อเพิ่นถ่ายไว้ แต่เพิ่นก็เห็น หกเห็นสอง เห็นเก้า
อืม
ส่วนทุกท่านจะเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มานะครับเนาะ สำหรับปล่อยผมครับน้องน้ำหวาน ก็ชัดอยู่เดียวเนาะอุ้ย
ชัดชัดอันนี้ชัด
นี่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 อันนี้เป็นเก้า
เก้าก็ได้นี่
เก้าสอง
นี่สองเนาะ
อืมเก้าสอง
เก้าก็ได้หกก็ได้
หกก็ได้
เก้าก็ได้หกก็ได้
คือ
กลับ
อืม
แต่บ่รู้ว่ามันจะยังไงแค่นั้น
นี่อันนี้อันนี้
เห็นบอกงวดที่แล้วหากับแปดเขาก็ใส่สามกันเขาก็ว่าเขาเห็นสามแปด
อืม
อืมเห็นบ่คือ
หนูก็ว่าหนูเห็นแต่หากับแปด
เห็นบ่คือกันเนาะก็
อืม
อืม
ผู้เพิ่นมีโชคเพิ่นก็เห็นได้ตัวเลขได้โชค
มันก็เห็นบ่ผิดได้เห็นหากับแปดน่ะแต่ว่าสามมันมาหลังอ่ะโอ
อืม แม่น้ มันก็มาส่องเห็นห้าแปดเนาะ
โอ้หนูเสียดายว่าซั่นทำไม
เบิ่งหน้าเด็กหน่อยกันเบิ่งหน้าเด็กหน่อย
ทำไมสามไม่อยู่ข้างหน้าล่ะหากับแปดมาอยู่ข้างหลัง
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี ถือน้ำหลายแน่บ่ล่ะ
ได้หลายอยู่บันทึกสามตัวตรงนำ
ได้หลายอยู่ สามตัวตรงก็ถือ
เอฟซีก็ถือสามตัวตรงก็หลาย
แม่น แต่ส่วนมากคนเห็นหาสามแปด
เอฟซี
อืม
หาสามแปดหลายเพราะว่าเจ้าของให้หามาแล้วกับแปดไง
อืม
ก็เลยเขาเจ้าก็ใส่สามนำ
เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มเนาะกลุ่ม
แม่นค่ะ
น้องน้ำหวาน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้าไปกลุ่มแม่น้องน้ำหวานก็
เนี่ยตัวนี้มันก็ อันนี้อยู่แล้วเนาะ มันก็สัตว์คือกันเนี่ยเนาะกลับหัวเบิ่ง
กลับหัวก็หกแล้วนะเก้าแล้วเนาะ
มันเหลี่ยม
กับสองเก้าหก
เอาละพี่น้อง
สองเก้าหก
อืม
เบิ่งสำนั่น
สองเก้าหกเด้อนะครับเนี่ยเพิ่นทายไว้
สรุปแล้วก็มีเลขสองเลขเก้าเลขหกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะขึ้นตัวเลขให้เขียนตัวเลขให้นะครับผมสำหรับ
อ่าเดี๋ยว ขึ้นขึ้นตัวเลขให้เบิ่งหน้าจอเลย
ปล่อยผมเงินล้านน้องน้ำหวาน โอ้มื้อนี้เพิ่นก็อยู่ดีเนาะตื่นใหม่เด้อนี่ครับเพิ่นตื่นใหม่
ขึ้นไหม
อืม จดจดจดแคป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 
เนี่ยทางนี้ก็สวย
นะครับแคปไปเลยนะครับผมแคปไปเลย
อ่ะถ้าถ้าถ้ามองทางนี้ก็เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
แม่นถ้าเฮาตีลังกาหัวลงแบบเนี้ย มันก็สองเก้าหกเห็นบ่
เก้าหกสองสองเก้าหกเอาไปจับไอ้ เลี้ยงกันอีกแค่นึงเอา สองเก้า สองหก หกเก้า
เก้าหกเออเนาะหนูว่า
อ่า
หนูว่าแบบนั้นแหละ
น่ะจับ
หนูก็เล็งหนูก็เพ่งหนูก็ถ่ายรูปเบิ่ง
จับสองตัวอีกเทีนึง เอา
ว่าคิดว่าใส่เลย
เดี๋ยวให้เอฟซี เบิ่งอีกเทีนึงห้าเพิ่นเพิ่นเห็นตัวอื่นให้เพิ่นไป เตียวเนาะ
อ่ะมื้อนี้ยืนยัน สอง หกเก้าเก้าสองหกนะครับโอ้นี่เด้นี่
อืมนี่อ่านี่
อ่าเพิ่นให้เราเด้อนี่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านสองเก้าหก จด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 
ไม่ บางทีดวงคนก็อาจจะมองอีกแบบเนาะ
แม่นครับถ้าใครจะจินตนาการเห็นเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ สองเก้าหกนะครับสำหรับปล่อยผมเงินล้านน้องน้ำหวาน
งวดวันที่
ในวันพระ แปดค่ำนะครับวันพระแปดค่ำเพิ่นจะขึ้นวันพระแปดค่ำกับสิบห้าค่ำเท่านั้น
อืม อันนี้งวดวันที่
หนึ่งกันยา
หนึ่ง
หนึ่งกันยา
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่ะเดี๋ยวครับเด้อ
นะครับผมสำหรับ ปล่อยผมน้องน้ำหวานนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในวันพระแปดค่ำ นะอันนี้เราก็ได้เดินทางนะครับ มาส่องปล่อยผมน้องน้ำหวาน ครับได้ สองเก้าหก นะครับ สองเก้าหก อ่ะ เอฟ ซี ท่านไหนเห็นเป็นตัวไหนก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมสำหรับปล่อยผมน้องน้ำหวานนะครับ สองเก้าหก นะครับ ผมลองจดไว้แคปไว้ก่อนนะครับสำหรับแนวทางน้องน้ำหวานนะครับ สองเก้าหก นะครับผมงวดที่ผ่านมาก็มีคนได้โชคกันเยอะนะครับ ผมสำหรับน้องน้ำหวานนะครับ นะครับ ผมสำหรับแนวทางน้องน้ำหวานนะครับ ผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สำหรับเส้นผมนะครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูนะครับสำหรับปล่อยผมเงินล้านน้องน้ำหวานนะครับ ผม ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ผมหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับแนวทางน้องน้ำหวานนะครับ ขอท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง